ทุกคนอยากรู้ไหมครับ เลี้ยงปลาคาร์ฟให้สวยงามและมีโครงสร้างที่ดีต้องทำยังไงกันบ้าง การเลี้ยงปลาคาร์ฟให้โตไปและสวยเนี่ยจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ยาก ก่อนอื่นเลยนะครับทุกคนเราต้องเริ่มจากการเลือกซื้อปลาคาร์ฟก่อน เลือกซื้อปลาที่มีคุณภาพ ไม่ว่าจะเป็นปลาที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น หรือปลาที่เพาะพันธุ์ในไทยก็สามารถเติบโตไปให้สวยงามได้เช่นกันครับ เราต้องให้ความสำคัญในเรื่องของโครงสร้างกันก่อนเป็นอันดับแรก ต่อมาก็คือลวดลายและสีสันต่างๆ เมื่อเราได้ปลาที่ชอบแล้ว เราต้องทำยังไงกันต่อ นั่นก็คือการเลือกซื้ออาหารปลานั่นเอง วันนี้ผมมีมานำเสนอ เรียกได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคากันจริงๆ แถมยังทำให้ปลาโตไปได้อย่างสวยงาม และมีโครงสร้างที่ดีอีกด้วยครับ
อาหารปลา OPTIMUM HI PRO เป็นแบรนด์ที่อยู่เคียงข้างคนรักปลาคาร์ฟในทุกสถานการณ์ เนื่องจากในแต่ละวันคนเลี้ยงปลาคาร์ฟมักจะเจอสถานการณ์หรือ challenge ใหม่ๆทุกวัน เช่น น้ำขุ่นไม่ใส ระบบกรองที่อาจจะมีปัญหา หรือต้องคอยหาวิธีดูแลปลาให้มีสีสวยสดใส สุขภาพดี โครงสร้างสมส่วนแข็งแรง ทำให้ผู้เลี้ยงปลาต้องมีการเตรียมความพร้อม ทั้งความรู้และฝึก skill ในการแก้ไขปัญหาอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นเพื่อให้ชีวิตของคนเลี้ยงปลาง่ายขึ้น อาหารปลา OPTIMUM HI PRO จึงเป็นอาหารสำหรับปลาคาร์ฟที่ตอบโจทย์เรื่องครบถ้วนในสารอาหาร และมา support ในการแก้ไขปัญหาต่างๆ โดยสูตรอาหารที่หลากหลายที่ทำให้คนเลี้ยงปลาโปรได้ง่ายๆ อีกทั้งยังมีราคาที่จับต้องได้ง่าย จึงเหมาะกับคนเลี้ยงปลาคาร์ฟในทุกกลุ่ม ภายใต้แคมเปญ OPTIMUM HI PRO เลี้ยงโปรโตสวย ที่จะทำให้คนเลี้ยงปลาทุกคนโปรเหมือน expert
OPTIMUM HI PRO สูตรเร่งโตเร่งสีถุงสีน้ำเงิน โดยจะทำให้สีของปลาสดใสใช้แล้วน้ำไม่ขุ่น มีสาหร่ายสไปรูลิน่า หกเปอร์เซ็นต์ และสารเร่งสีแอสตาแซนทีน ช่วยเร่งสีทำให้น้องปลาคาร์ฟสีสดสวยงาม OPTIMUM HI PRO ถุงสีฟ้าเป็นสูตรบำรุงผิว โดยส่วนของตัวปลาที่เป็นผิวสีขาวจะขาวไม่เหลือง เพราะในอาหารมีจมูกข้าวสาลีช่วยบำรุงผิวและสารต่อต้านอนุมูลอิสระ OPTIMUM HI PRO ถุงสีเขียว สูตรมาตรฐานสารอาหารครบถ้วน หาซื้อได้ที่ร้านจำหน่ายอาหารปลา ร้าน Pet Shop ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไป หรือทางออนไลน์ที่ PCG shop ออนไลน์